สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ SocietyVCK Podcast Podcast จากฝ่ายวิชาการอบจ เราจะนำพาทุกท่านเข้าสู่โลกของวิชาการที่ย่อยง่าย ไม่น่าเบื่อ แล้วก็เป็นกันเอง โดยในวันนี้ อี พี นี้เราจะมาในหัวข้อสื่อไทยกับจรรยาบรรณที่หล่นหาย โดยที่เราจะมาพูดคุยกับน้องๆคณะนิเทศนะคะ สวัสดีน้องๆค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็นีนี่นะคะ ชนะภามรัตน์พิพัฒน์ค่ะ ตอนนี้ก็ศึกษาอยู่ที่คณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์นะคะ ปีหนึ่งค่ะ แล้วก็ยังไม่มีสังกัดภาคค่ะ
สวัสดีค่ะ กล้วยหอมนะคะณธิดาคะสีทองค่ะ เป็นนิสิตชั้นปีที่หนึ่งจากคณะนิเทศศาสตร์ค่ะ
โอเคค่ะ ก็ที่เรามาพูดคุยกันวันนี้เนาะ เนื่องจากว่า เอ่อ ปัจจุบันเนี่ยพวกโลกออนไลน์หรือว่าโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ย ก็เปิดโอกาสให้เราเป็นได้ทั้งผู้เสพแล้วก็ผู้ผลิตสื่อ เพราะฉะนั้นในเรื่องของจรรยาบรรณสื่อเนี่ยก็จะไม่ใช่แบบเฉพาะกับสื่อหลักๆละ แต่ทีเนี้ยก็ต้องยอมรับว่าตัวสื่อหลักเนี่ยเขามีอิทธิพลหรือว่ามีเสียงที่ดังกว่าคนทั่วไปอย่างเราๆอะเนาะ ทีนี้พี่เลยอยากจะถามว่ามีจรรยาบรรณสื่อข้อไหนที่แบบสำคัญสำคัญที่เราแบบ list ออกมาเลยไหมว่าแม้แต่คนตัวเล็กๆอย่างเราๆเนี่ยก็ต้องให้ความสำคัญหรือว่าคำนึงถึงแบบจรรยาบรรณข้อนี้
ค่ะก็สำหรับกล้วยหอมนะคะที่แบบว่าได้เรียนในวิชาแบบว่าจรรยาบรรณสื่อเนาะก็คือเหมือนกับทางคณะนิเทศศาสตร์ของเราเนี่ยก็มีการสอนเกี่ยวกับวิชาจริยธรรมสื่ออยู่แล้วซึ่งหลักๆที่เราได้เรียนมาเนี่ยอยากจะบอกว่าเนื้อหาเนี่ยก็แบบค่อนข้างเข้มข้นเลยมันก็จะมีแบบบางเนื้อหาที่เรารู้สึกว่าเออมันก็เป็นสิ่งที่แบบสื่อมวลชนควรมีแต่บางเนื้อหาเราก็จะรู้สึกว่า เอ๊ะมันทำได้จริงเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นแบบถ้าเกิดว่าสิ่งที่สื่อมวลชนควรมีเลยที่แบบว่าเราเรียนมาก็อาจจะเป็นในเรื่องของการที่สื่อเนี่ยควรที่จะแบบมีความเป็นกลางเนาะควรที่จะนำเสนอข่าวแบบว่าครอบคลุมทุกด้านไม่ควรที่จะแบบว่าใส่ความคิดเห็นของตัวเองลงไปหรือว่านำเสนอข่าวแค่ด้านใดด้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ควรที่จะมีความรับผิดชอบต่อสังคมควรที่จะตระหนักเสมอว่าสิ่งที่เราพูดออกไปอ่ะมันเป็นเสียงที่ดังกว่าเสียงของคนอื่นๆ มันเหมือนเป็นแบบเราพูดใส่ลำโพงอ่ะเราไม่ได้แบบพูดกับเพื่อนทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นเนี่ยเราความรับผิดชอบต่อสังคมมันจึงมีมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สิ่งที่เอ่ออย่างนิสิตปีหนึ่งของคณะนิเทศศาสตร์ได้เรียนมาอีกเรื่องหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของเอ่อผลประโยชน์ทับซ้อนเนาะที่บางครั้งเหมือนกับว่าสื่อมวลชนเองเนี่ยก็จะต้องแบบว่ามีการผลประโยชน์ที่แบบว่าได้รับจากการที่เราสื่อสารออกไปอาจจะเป็นในเรื่องของด้านธุรกิจโดยเฉพาะปัจจุบันเนี่ยยิ่งเป็นโลกทุนนิยมแบบเนี้ยเออเราก็ยอมรับว่าแบบสื่อค่อนข้างที่จะแบบว่าถูกใช้ในด้านธุรกิจเยอะซึ่งบางครั้งเนี่ยมันก็อาจจะมีการแบบว่าคอนฟ lict กับจริยธรรมสื่อในบางมุมไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นในเรื่องของเอ่อการที่แบบว่าสื่อเนี่ยสามารถที่จะแบบว่าสร้างภาพบางอย่างให้กับคนในสังคมได้อย่างเช่นอาจจะส่งต่อในเรื่องของค่านิยมเรื่องแบบความขาวความสวยอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งแบบว่าในแบบโฆษณา อะไรแบบนี้ ซึ่งเออก็เลยหอมมองว่ามันก็เป็นสิ่งที่เราก็ต้องมาหาคำตอบกันต่อไปว่าแบบว่าทำยังไงให้จริยธรรมสื่ออะมันสามารถไปได้กับธุรกิจค่ะ
อืมเห็นเห็นด้วยกับกล้วยเลยก็คืออย่างที่เรียนมาเนาะมันก็จะมีหลายๆหลักให้เรายึดใช่ไหมคะอย่างเรื่องเรื่องความเป็นกลางหรือเป็นธรรมเนี่ยอยากเสริมนิดนึงคือจริงๆเราอาจจะมองว่าโอเคสื่อมันต้องเป็นกลางอันนี้เรารู้อยู่แล้วเนาะแต่ว่าตอนเราเรียนนะคะมันก็จะมีคำว่า impartiality หรือก็คือมันไม่ใช่แค่เป็นกลางสมมุติเรามีฝั่งซ้ายฝั่งขวาแล้วก็ตรงกลางใช่ปะเราอาจเอ่อความเป็นกลางหมายถึงโอเคเราต้องนำเสนอทั้งสามจุดนะคือจุดซ้ายจุดขวาจุดกลางแต่ว่า impartiality อะค่ะมันคือการให้น้ำหนักในเวทที่เท่าๆกันด้วยระหว่างจุดซ้ายสามสิบจุดกลางสามสิบแล้วก็จุดขวาสามสิบอย่างเงี้ยค่ะคือคือในแต่จะบอกว่าในแต่ละหลักที่เรายึดมันก็มีดีเทลของมันเนาะเพราะฉะนั้นเอ่อจรรยาบรรณสื่อเนี่ยสื่อก็ควรที่จะ อ่าพูดออกมาเป็นภาษาภาษาพูดก็คือนำเสนอทุกมุมมองในน้ำหนักที่เท่าๆกันเพื่อความเป็นธรรมไม่ใช่แค่เป็นกลางเนาะแล้วก็นอกจากเรื่องความเป็นกลางหรือเป็นธรรมมีก็อย่างที่ทุกคนรู้รู้เลยค่ะก็คือเอ่อ มีการ ความถูกต้องของข้อมูลความเป็นอิสระไม่ขึ้นกับเอ่อทั้งทางการเมืองทั้งทางธุรกิจเนาะแล้วก็จะมีเรื่องของการ เอ่อคำนึงถึงการ เอ่อเป็นสื่อที่มีสันติภาพอะค่ะคำนึงถึงการแบบว่า ไม่ ไม่ทำให้เกิดความขัดแย้งมากขึ้นไม่ไม่ส่งเสริมความขัดแย้งมากขึ้นในสังคมแล้วก็รวมถึงคอยฟังเสียงจากสังคมด้วยเพราะว่าสื่อก็มีผลกับสังคมค่ะ
อืม อืม พี่เข้าใจว่าจรรยาบรรณสื่อเนี่ย หลักๆเลยคือเราต้องนำเสนอให้ครบทุกมุมมองในน้ำหนักที่เท่าๆกันใช่ไหม โดยที่เราจะพยายามรักษาสันติแล้วก็ไม่ทำให้เกิดความขัดแย้งภายในสังคม คนทั่วๆไปอย่างเราเนี่ยอาจจะฟังดูก็ทำไม่ได้ยากมาก แต่ว่าพอในเป็นในมุมมองของสื่อหลักอะเขาอาจจะต้องประสบปัญหาเรื่องของอำนาจมืดแล้วก็การแข่งขันทางธุรกิจด้วย อยากถามต่อว่ายิ่งเป็นสื่อใหญ่ๆสื่อหลักที่มีอิทธิพลกับคนในวงกว้างอย่างเงี้ย เราควรจะนำเสนอข่าวไปในทิศทางไหน ในทิศทางที่ว่าสะท้อนสังคมเพื่อให้ผู้เสพผู้ดูเนี่ยได้ไปตกตะกอนต่อด้วยตัวเอง หรือว่าควรจะเป็นในลักษณะที่ว่าชักจูงคนดูไปในทิศทางที่ถูกที่ควรมากกว่ากัน
อืมจริงๆจริงๆอันนี้เป็นถือว่าเป็นหนึ่งในเขาเรียกว่าอะไรอะจรรยาบรรณหรือว่าพันธกิจของการเป็นสื่อมวลชนเหมือนกันนะคะเพราะว่า เออตอนที่เราเรียนมาเนาะเราก็จะเรียนว่าโอเคสื่อมวลชนเนี่ยเขาก็มีพันธกิจของการเป็นเอ่อ watchdog หรือว่าสุนัขเฝ้าสังคมเหมือนเหมือนพอเราเป็นสุนัขใช่ปะเราก็สอดส่องอะค่ะสอดส่องว่าอ้ามันจะมีโจรเข้ามาไหมถ้าสมมติมันมีโจรเข้ามาแล้วเราก็ทำแค่สอดส่องแล้วเราก็แบบอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเลยมันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำอะไรสักอย่างเราก็ต้องเห่าบอกเจ้าของหรือว่าไปตามเจ้าของมาอะไรเงี้ยเหมือนกันค่ะ สื่อเองก็ควรมีหน้าที่ทั้งสะท้อนแล้วก็ชี้นำสังคม ซึ่งเอ่อเปรียบง่ายๆก็คือเปรียบเป็นทั้งกระจกและเทียนไข คือต้องสะท้อนว่าโอเคตอนนี้สังคมมันเป็นอะไรอยู่ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ต้องชี้นำสังคม ซึ่งการชี้นำในที่เนี้ยเราไม่ได้กำลังจะบอกให้สื่อ ชักจูงความคิดของคนในสังคมว่าสังคมต้องคิดบวกสังคมต้องคิดอย่างนี้สังคมต้องคิดในทางไหน แต่การชี้นำคือเหมือนกับ ยกตัวอย่างง่ายๆทุกวันนี้ค่ะเราเห็นข่าวอาชญากรรมมากมายเนาะในทีวีหรือในสื่อมวลชนต่างๆทุกคนเอ่อ สื่อทุกสื่อพยายามโอเคบอกว่าเกิดข่าวอาชญากรรมขึ้นอีกแล้วครับเออเออเกิดเหตุนี้เกิดเหตุนั้นอันนี้คือการสะท้อนความจริงแต่ว่ามีสื่อแค่บางสื่อเท่านั้นที่ขุดลึกลงไปถึงเอ่อต้นตอต้นเหตุของปัญหาอาชญากรรมนั้นคือคือการที่โอเคเราบอกว่ามันมีอาชญากรรมอยู่อันนี้สะท้อนแหละแต่มันยังไม่ชี้นำถ้าจะชี้นำก็คืออ่ะอาจจะต้องไปขุดขุดถึงต้นเหตุต้นตอของปัญหาว่าปัญหาอาชญากรรมจริงๆแล้วมันก็มีส่วนมาจากปัญหาการศึกษานะหรือปัญหาเศรษฐกิจนะอันนี้มันคือการทำให้สังคมได้เห็นข้อมูลที่ครบองค์อะค่ะแล้วก็
อืม
เอ่อ ชี้นำสังคมไปในทางที่ที่ถูกต้องคือเราเหมือนเอาข้อมูลที่ครบองค์มาเสิร์ฟให้เขาแล้วเขาจะได้เอ่อมีข้อมูลนี้ในการแบบว่า ไปคิดว่าเออเราต้องแก้ปัญหานี้ยังไงต่อไปคือการสร้าง social movement ด้วยในขณะเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนตัวของกล้วยอ่ะก็ถ้าเกิดว่าคำถามที่ว่าแบบผู้ชมเขาควรที่จะตกตะกอนเองหรือว่าสื่อควรที่จะแบบชักนำให้เกิดการพัฒนาส่วนตัวเออเราอะมองว่าแบบเราไม่สามารถพูดได้เต็มปากเลยว่าแบบว่าการที่สื่อจะแบบนำเสนออะไรบางอย่างอะมันจะนำไปสู่ผลที่เป็นบวกอย่างเดียวหรือว่าจะนำไปสู่การพัฒนาเพียงอย่างเดียวเราพูดแบบนั้นไม่ได้เพราะว่าแบบมันก็จะมีเราต้องแบบยอมรับว่ามันจะมีบางเรื่องที่แบบว่าสื่อนำเสนอแล้วมันก็อาจจะ เอ่อชักจูงหรือชักนำสังคมไปในทางที่ไม่ดีก็มีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นก้อยก็รู้สึกว่าแบบการที่ผู้ชมตกตะกอนเองกับการที่สื่ออะก็ต้องชี้นำอะมันก็เลยแบบต้องไปพร้อมๆกันทั้งสองอย่างอะไรอย่างเงี้ยเนาะอย่างในปัจจุบันก็อยากจะยกตัวอย่างเรื่องแบบการนำเสนอภาพ beauty standard ผ่านสื่อแบบว่าอาจจะมีการแบบ make fun รูปร่างของแขกรับเชิญหรือว่าอาจจะมีการนำเสนอผ่านละครว่าแบบผู้หญิงต้องสวยต้องมีรูปร่างอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเออในอดีตนะเราอาจจะไม่มองว่ามันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่พอสื่อผลิตภาพนี้ซ้ำๆออกมามันก็เป็นการชี้นำสังคมไปแล้วว่าสิ่งนี้มันเป็นเรื่องปกติที่เราจะแบบ make fun คนอื่นได้หรือว่าบูลลี่คนอื่นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งปัจจุบันอะเราก็สามารถพูดได้เลยว่าเออสังคมมันแบบเกิดการตระหนักรู้มากขึ้นคนในสังคมมี awareness มากขึ้นซึ่งพอเขามีสิ่งนี้มากขึ้นอะในฐานะที่เราเป็นแบบว่า คนคนชมคนดูเนาะเราก็มีสิทธิ์ที่จะแบบว่าตกตะกอนแล้วสามารถที่จะสะท้อนสิ่งเนี้ยกลับไปหาสื่อได้เหมือนกันว่าแบบว่าเออสิ่งที่คุณนำเสนอมันแบบไม่ดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะสุดท้ายอ่ะกล้วยก็เลยมองว่าเออระหว่างผู้ชมตกตะกอนเองกับการที่สื่อควรที่จะแบบว่าเออชี้นำอ่ะ รู้สึกว่าถ้าทำไปพร้อมๆกันอ่ะมันจะทำให้สังคมสามารถพัฒนาไปได้มากกว่าสื่อเองก็จะได้พัฒนาคอนเทนต์ของสื่อเนื้อหาของสื่อให้มันดียิ่งขึ้นไปคนในสังคมเองก็จะมีสื่อที่ดีแบบว่าได้ดูในอนาคตต่อๆไปด้วยค่ะ
เข้าใจว่ามันเป็นเหมือนลูกศรไปกลับเนาะว่าทั้งตัวสื่อเองแล้วก็ตัวผู้เสพเองเนี่ยมีอิทธิพลต่อกันและกัน ทีนี้ก็เลยนำไปสู่คำถามถัดไปที่ว่า เพื่อที่จะสามารถเอาตัวรอดในธุรกิจสื่อได้เนี่ย เขาควรจะต้องนำเสนอข่าวที่คนอยากจะรู้ หรือว่าข่าวที่คนควรจะรู้มากกว่ากัน
ค่ะก็สำหรับเราเนาะเราอะมองว่าข่าวที่คนควรรู้อะมันสำคัญกว่าข่าวที่คนอยากจะรู้มันเหมือนกับว่าสมมติว่าตอนเนี้ยเราเป็นโรคร้ายโรคโรคหนึ่งขึ้นมาอย่างเช่นเป็นมะเร็งอย่างเงี้ยถามว่ามันใช่ข่าวที่เราอยากรู้ไหมเออเรารู้สึกว่ามันก็ไม่มีใครอยากรู้หรอกใช่ไหมว่าเราแบบมีโรคร้ายอะว่าเรากำลังป่วยว่าเราแบบใกล้ตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถามว่ามันควรรู้ไหมคำตอบก็คือมันก็เป็นสิ่งที่เราควรที่จะรู้เนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่ายิ่งเรารู้เร็วเท่าไหร่เราก็จะยิ่งรักษาได้ทันข่าวก็เหมือนกันก็เลยรู้สึกว่าแบบถ้าในสังคมเรามีปัญหาอะไรถึงมันจะไม่ใช่สิ่งที่คนในสังคมอยากจะรู้อะแต่ถ้าเกิดคนในสังคมรู้ยิ่งรู้เร็วเท่าไหร่ก็จะยิ่งทำให้เราแบบว่าทราบว่าเออตอนนี้สังคมของเรามีปัญหาอะไรเราควรที่จะแก้ไขตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งบางครั้งอะปัจจุบันเราก็จะเห็นเนาะว่าสื่อเนี่ยพยายามที่จะนำเสนอแต่ข่าวที่คนเนี่ยอยากจะรู้มากกว่าซึ่งมันก็ไม่ต่างอะไรจากการที่ทิ้งให้คนในสังคมอะอยู่กับปัญหาในสังคมที่แบบว่าเออสื่อเองก็ไม่ได้ให้แสงไม่ได้พูดถึงเพราะว่ามันเป็นแค่มันเป็นเพราะเหตุผลที่แบบว่ามันเป็นสิ่งที่คนแบบไม่อยากรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถามว่าในด้านธุรกิจอะการที่สื่อจะอยู่ได้ไหมถ้าเกิดว่าหันมานำเสนอข่าวที่ควรรู้แต่คนไม่ได้อยากรู้ขนาดนั้นอันเนี้ยก็เลยมองว่าแบบเออตรงเนี้ยมันมันจริงอยู่ที่ว่าในปัจจุบันการที่เราขายข่าวที่มันแบบดราม่าข่าวที่มันแบบว่าขายปุ๊บเป็นกระแสดังเปรี้ยงปร้างปุ๊บปั๊บอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่แบบมันช่วยสร้างเรตติ้งให้ช่องคุณได้จริงๆปฏิเสธไม่ได้จริงๆแต่ว่า
อืม อืม
คุณเองก็ไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้เหมือนกันว่าสังคมอ่ะปัจจุบันอ่ะก็มีคนส่วนมากที่เขาไม่เห็นด้วยอะค่ะว่าการนำเสนอข่าวที่มันขายแต่ดราม่านำเสนอข่าวที่มันไม่สร้างประโยชน์อะไรให้กับสังคมเลยอะมันก็มีคนที่เลือกที่จะไม่ดูอยู่เหมือนกันดังนั้นเนี่ยข่าวที่คนควรรู้ข่าวที่มันสำคัญอ่ะมันก็สามารถที่จะเป็นข่าวที่คนอยากรู้ได้เหมือนกันแล้วมันก็แล้วก้อยก็รู้สึกว่าในอนาคตอ่ะมันก็เป็นสิ่งที่คนในสังคมอ่ะอยากจะรู้เพิ่มมากขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีว่าสังคมมันพัฒนามันเปลี่ยนแปลงขึ้นเรื่อยๆมันก็เออมีความเป็นไปได้ที่คนในสังคมจะเกิดการตระหนักรู้มากขึ้นแต่ว่า เออกล้วยอะนึกถึงแบบว่ากรณีหนึ่งที่แบบเขามีการเกิดแฮชแท็กแบนสื่อสื่อหนึ่งขึ้นมาเนาะช่วงหนึ่งแบบแฮชแท็กแบน พูดได้ไหมนะเอ๊ะ <laughs> นั่นแหละซึ่ง
เที่ยวสองพยางค์
สองพยางค์เออนั่นแหละซึ่งตอนนั้นอ่ะคนเขาก็แห่แบบว่าเออแบนกันซึ่งเราก็อาจจะมองว่า
อ่า
เออเราเป็นแค่คนเสพเราจะแบบอะไรอันนั้นเขาแบบมีเงินมีทุนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคนดูอ่ะเขาก็เลือกที่จะแบบ back ให้ feedback กลับไปว่าแบบว่าเอ้ยสิ่งที่คุณนำเสนอมันแย่นะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนั้นการที่เขาแบบเออนำเสนอข่าวแบบไร้จรรยาบรรณตอนนั้นอ่ะมันก็ทำให้สปอนเซอร์ถอนออกจากเขาเหมือนกันทำให้เขาอยู่ไม่ได้เหมือนกันซึ่งตรงเนี้ยมันก็แบบแสดงให้เห็นแล้วอะว่าแบบว่าในปัจจุบันอะ
อืมอืม
คนก็พร้อมที่จะเลิกที่จะสนับสนุนสื่อที่ไม่มีจรรยาบรรณสื่อที่ขายแต่ข่าวที่แบบดราม่าเหมือนกันซึ่งอย่างที่บอกเลยว่าปัจจุบันเนี่ยทางเลือกในการที่จะดูสื่อมันเยอะแยะมากสื่อที่ดีคุณภาพสื่อสื่อที่มีคุณภาพมันก็แบบมีเยอะคนก็พร้อมที่จะ support ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยอยากจะให้สื่อมวลชนเนี่ยมองว่าอย่าดูถูกคนดูให้เคารพคนดูอะค่ะว่าแบบว่าดังเออเราก็ควรที่จะนำเสนอข่าวที่แบบเออ ให้ประโยชน์กับสังคมเนาะแล้วก็เป็นข่าวที่คนควรรู้ซึ่งสิ่งนี้ก็จะเป็นสิ่งที่จะทำให้สื่อเนี่ยอยู่ได้ไปพร้อมๆกับการที่เรามีสังคมที่ดีขึ้นด้วยค่ะ
ชอบคำว่าอย่าดูถูกคนดูมากเลยอะ เหมือนแบบเราก็ลืมไปว่าสื่อเขาผลิตคอนเทนต์มาเพื่อ ให้ตอบโจทย์กับความต้องการของเราเหมือนกัน อืม นี่นึกขึ้นได้ว่าจะมีช่วงหนึ่งที่ข่าวของคุณแตงโมกับข่าวของสงครามโลกมาพร้อมๆกัน ทีนี้ในแพลตฟอร์มเปิด อย่างเช่นแบบ Twitter ที่เปิดให้ทุกคนมาคอมเมนต์ได้เนี่ย ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าคนเกือบทั้งหมดให้ความสนใจไปที่ข่าวของคุณแตงโม หรือแม้แต่สื่อหลักเองเนี่ยก็ค่อนข้างประโคมข่าวของคุณแตงโมค่อนข้างเยอะ จนเรียกได้ว่าละเลยที่จะนำเสนอข่าวที่น่าจะมีผลกระทบ หรือว่ามีความสำคัญกับการใช้ชีวิตอย่างข่าวสงครามโลกไปเลยหรือเปล่า
อืม ส่วนตัวหนูมองว่าอย่างอย่างข่าวของคุณแตงโมกับสงครามโลกที่ไทม์ไลน์มันชนกันอย่างเงี้ยค่ะเราเราเห็นชัดเลยเนาะอย่างที่พี่อุ้มบอกก็คือสื่อจำนวนมากที่เอ่อให้แสงกับข่าวของคุณแตงโมซึ่ง เอ่อจริงอยู่ที่อ่ะเราก็ต้องให้ให้ให้พื้นที่กับข่าวนั้นเหมือนกันเพราะว่าข่าวมันก็สะท้อนหลายๆอย่างของสังคมไทยแต่ว่าข่าวสงครามโลกที่เป็นข่าวที่คนควรจะรู้เหมือนกันนะคะ หนูมองว่า มันจะย้อนกลับไปตรงจุดที่ว่า สื่อจะนำเสนอข่าวอะไรอ่ะเขาก็ต้องดูสังคมด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นอ่ะ หนูมองว่ามันอาจจะเป็นเพราะตอนนี้สังคม มันก็มีคนที่เขาเรียกว่าอะไรสนใจมีมีความตระหนักรู้แล้วก็สนใจในข่าวสงครามโลกแต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ใช่คนทั้งสังคมที่ตระหนักรู้ถึงเรื่องข่าวสงครามโลกเขาก็อาจจะเขาเรียกว่าอะไร demand ไป demand ไปในทางของข่าวของคุณแตงโมมากกว่าสื่อก็เลยให้แสงตรงนั้นมากกว่าเพราะฉะนั้นหนูมองว่า ถ้าจะแก้ก็ต้องก็ต้องแก้ทั้งสองฝ่ายก็คือทั้งทางสื่อเองแล้วก็ทั้งทาง awareness ของคนดูด้วยอะค่ะ ทีนี้ถ้าสมมติถามถามถึงเรื่องของความอยู่รอดก็คือเห็นด้วยกับกล้วยเลยว่าตามหลักแล้วอะ เออข่าวที่คนควรจะรู้อะก็ นึกออกไหมมันเหมือนเป็น need กับ want อะ need ก็ต้องมาก่อน want ถูกไหมคะดังนั้นตามหลักแล้วสื่อก็นำเสนอข่าวที่คนควรจะรู้แต่ว่าถ้าสมมติเราเอาความอยู่รอดเป็นตัวตั้งหนูมองว่ายุคปัจจุบันเนี้ยไม่ว่าจะนำเสนอข่าวอะไรอะข่าวที่คนควรรู้ไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าข่าวที่คนอยากรู้ไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ในหนึ่งในหนึ่งสื่อนำเสนอทั้งสองข่าวอะ หนูมองว่า ไม่ว่าจะทางไหนมันมีทางให้อยู่รอดอยู่แล้วอย่างยกตัวอย่างสำนักข่าวที่นำเสนอแต่ข่าวที่คนควรจะรู้เลยอย่าง The Reporter อย่างเงี้ยค่ะเขาก็ยังอยู่รอดได้จนถึงทุกวันนี้เพราะว่ามันมีช่องทางการรับมากมายแล้วก็ตราบใดที่สังคมมันยังมีคนที่เสพข่าวนี้อยู่อ่ะ คนในสังคมมี awareness มากพอแล้วยังเสพข่าวนี้อยู่ สำนักข่าวมันอยู่รอดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นหนูมองว่า ไอความอยู่รอดกับสำนักข่าวกับสื่อมวลชนเนี่ย มันอยู่ที่ว่าทุกทางอ่ะมันอยู่รอดได้อยู่แล้วอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกเป็นคนอยู่รอดเพราะตามใจสังคมหรือเป็นคนที่อยู่รอดเพราะทำตามจรรยาบรรณ ค่ะ
โห พูดมาขนาดนี้ต้องมีสำนักข่าวในดวงใจแล้วแหละ
อย่างอย่างของหนูก็คือยกจากเมื่อกี้เลยเพราะว่าส่วนตัวได้มีโอกอืมาสเอ่อคนใน The Reporter เนาะก็คือ The Reporter เนี่ยแหละค่ะเพราะว่าเหมือนเขาเป็นสำนักข่าวที่ตั้งแต่เขาก่อตั้งสำนักข่าวมาจนมาถึงทุกวันนี้เขายึดโยงในอุดมการณ์ของตัวเองแล้วเขาก็ยังทำตามอุดมการณ์ที่เขายึดโยงไว้ได้อยู่ เขาแบบเขายึดแล้วเขาทำได้จริงมาโดยตลอดซึ่งอุดมการณ์ที่ว่านั้นคือ คือคือแน่นอนนำเสนอข่าวที่เป็นความจริงรอบด้าน ครบและเจาะลึกเจาะลึกเพื่ออะไรเพื่อ เพื่อทำ social empowerment ก็คือเพื่อ หาทางออกให้สังคมได้มุ่งพัฒนาต่อไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็คือรู้สึกว่า เสพข่าวจากสำนักนี้แล้วแบบเราไว้ใจแล้วเราก็รู้สึกได้อะไรกลับไปจริงๆค่ะ
ส่วนตัวของกล้วยนะคะกล้วยแบบว่าชอบ Voice ที วี มาเพราะก็รู้สึกว่าข่าวจาก Voice ที วี เขาเป็นเขาเป็นสื่อที่นำเสนอได้ค่อนข้างค่อนข้างแบบว่าครอบคลุมค่อนข้างแบบทุกด้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรารู้สึกว่าสิ่งที่เขานำเสนออ่ะเขาเอามาทำให้มันแบบย่อยง่ายกล้วยชอบดูคลิปที่เป็นข่าวของเขามากเลยอย่างล่าสุดที่กล้วยดูกล้วยก็จะดูเป็นแบบว่าเออเป็นข่าวเกี่ยวกับ เอออาจจะไม่ใช่เชิงข่าวจะเป็นเขาไปสัมภาษณ์คนที่แบบว่าเป็นคนที่มีสูงอายุในกทมว่าแบบมีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกตั้งอะไรเงี้ยซึ่งกล้วยก็รู้สึกว่ามันเป็นการแบบว่าเปิดมุมมองให้กับเรามากๆในบางเรื่องที่เรารู้สึกว่าเออเราแบบ เออไม่รู้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งกล้วยก็แบบไม่เคยรู้ว่าแบบเอ้ยคนแก่เขาก็แบบคิดอย่างนี้ได้เนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ก็รู้สึกว่าเขาแบบสามารถทำให้ข่าวที่มันแบบว่าเรารู้สึกว่ามันแบบย่อยง่ายย่อยยากอ่ะมันแบบว่าอ่านแล้วมันแบบเก็ตเลยว่ามันเป็นยังไงแล้วก็แบบว่ากราฟิกเขาก็แบบดีมันชวนให้เราแบบอยากอ่านอยากรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะกล้วยก็เลยค่อนข้างที่จะชอบ
อืม
Voice ที วี ใช่
โอเค และคำถามสุดท้าย คำถามที่สำคัญที่สุด แล้วก็เกี่ยวข้องกับเรามากที่สุด ในฐานะที่เราเป็นผู้เสพสื่อเนี่ย เรามีส่วนช่วยในการพัฒนาวงการนี้ยังไงได้บ้าง สื่อไทยกับจรรยาบรรณที่หล่นหาย จะทำยังไงให้มันไม่หล่น
ทำยังไงให้ไม่หล่น เอาจริงอ่ะก็รู้สึกว่าในฐานะที่เราแบบว่าเป็นผู้รับสารเป็นผู้ที่เสพสื่อเนาะถามว่าเรามีส่วนช่วยอะไรได้บ้าง มีแน่นอนเราแบบมีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมเพราะก็รู้สึกว่าการที่แบบว่าในปัจจุบันมันแบบว่าเราเห็นคอนเทนต์ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันบงมากมันแบบไม่สร้างสรรค์อะมันทำออกมาแล้วมันแบบ เฮ้ยมันแย่อะอย่างเช่นอย่างที่ไม่เคยเห็นแบบผ่านหน้า Facebook เลยนะก็จะมีบางช่องที่เขาทำคอนเทนต์แบบว่า แอบถอดเสื้อแฟนตอนเมาแล้วก็แบบแล้วก็แกล้งแบบว่าเป็นคนมาส่งของอ่ะแล้วให้แฟนตัวเองเดินโป๊ะๆแบบออกไปรับของอ่ะซึ่งแบบมันเป็นคอนเทนต์ที่แบบแย่มากอ่ะมันไม่สร้างสรรค์ซึ่งเราก็รู้ว่ามันไม่สร้างสรรค์แต่พอกล้วยไปดูแบบยอดวิวก็แบบอึ้งว่าแบบคนดูเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเห็นยอดวิวก็แบบช็อกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยแบบว่าเออการที่แบบมันมีคนดูอยู่อะเนาะมันก็มันก็แปลว่าคนทำอ่ะก็ต้องทำเพราะว่ามันมีคนดูการที่แบบว่ามันมีสื่อสื่อหนึ่งออกมาเราทำสิ่งนั้นออกมาได้เพราะว่ามันยังมีคนดูมันยังมีคนแบบว่าให้ยอด engage อยู่เพราะว่ามันยังขายได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยดังนั้นก้อยก็เลยมองว่าในฐานะเราเราที่เป็นประชาชนที่เป็นแบบคนที่เสพสื่ออะค่ะเราก็ควรที่จะสามารถเราสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้างเราก็อาจจะเริ่มจากการที่เราแบบสนับสนุนสื่อที่ดีที่สร้างสรรค์สื่อที่เออสื่อไหนที่ไม่ดีเราก็แบบไม่ support ถ้าเกิดว่าเราไม่ support อ่ะก็รู้สึกว่าเขาในฐานะที่เป็นผู้ผลิตสื่อเขาต้องกลับมาคิดแล้วว่าเฮ้ยคอนเทนต์เรามันไม่ดีตรงไหนมันผิดพลาดตรงไหนมันตรงไหนที่มันโบ้งตรงไหนที่ควรเอาไปปรับปรุงแก้ไขซึ่งการที่พอคนไม่ดูอ่ะมันก็จะทำให้สื่อที่มันไม่ดีอ่ะมันลดน้อยลงสื่อมันก็จะมีการพัฒนามากขึ้นคอนเทนต์ก็จะไปในทิศทางที่ดีขึ้นซึ่งสิ่งนี้มันจะสามารถที่จะเอ่อมอบสิ่งดีๆคืนให้กับสังคมได้ด้วยยิ่งถ้าเรามองไปในอนาคตข้างหน้าค่ะคอนเทนต์บ้งๆมันขายไม่ได้เลยอะตอนนั้นแบบไม่มีใครดูแล้วอะมันก็จะมีแต่สื่อที่ดีเนาะถ้าเกิดเราสร้างความตระหนักรู้ให้กับสังคมแล้วก็ take action โดยการแสดงออกมาว่าแบบไม่ดูไม่ต้องไปสนใจอะไรเงี้ยผู้ผลิตสื่อเขาก็จะรู้แล้วก็จะเกิดการพัฒนาต่อไปค่ะ
เออจริงๆเห็นด้วยกับกล้วยมากเลยแบบว่าใช่เรามีผลแน่นอนอย่างที่กล้วยบอกเลยก็คืออย่างที่บอกค่ะสื่อกับสังคมมันเป็นลูกศรสองหัวเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นคนดูก็มีผลกับการสร้างคอนเทนต์ของสื่อส่วนสื่อเองพอทำคอนเทนต์ออกมาแล้วก็มีผลกับมีอิทธิพลกับการกับความคิดมีซอฟต์พาวเวอร์กับคนดูเพราะฉะนั้นเราในฐานะคนดูมีผลแน่นอนก็อย่างที่บอกเลยก็คืออาจจะเริ่มจากการเสพสื่อที่เรามองว่าเขามีจรรยาบรรณที่เป็นสื่อที่ดีทำคอนเทนต์ที่สร้างสรรค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ในขณะเดียวกันอยาก อยากฝาก ไว้ละกันเนาะแบบว่าคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องอ่ารัฐบาลเอ่อ คือ เรามองว่าเรื่องเนี้ยมันควร ถูกปลูกฝังตั้งแต่ ระบบการศึกษาหนูเรามองว่าสังคมไทยตอนเนี้ยส่วนหนึ่งที่ ที่ คอนเทนต์มันไม่ดีแล้วยังมีคนเสพอยู่ก็เพราะว่า ก็ยังมีคนที่เขายังไม่ตระหนักรู้เพราะฉะนั้นหนูมองว่าเรื่องความตระหนักรู้สำคัญมากก็เลยอยากฝากว่า เออรัฐบาลหรือใครก็ตาม ช่วย ปูพื้นตรงนี้ให้ทีเพราะว่าถ้าเราไม่เริ่มตั้งแต่เราไม่เริ่มการปลูกฝังเรื่องนี้ตั้งแต่ตอนนี้ค่ะในสังคมเด็กรุ่นใหม่ที่เขาเติบโตขึ้นมาเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะตระหนักรู้มาจากไหนเพราะมันไม่มีคนไปบอกเขาให้ตระหนักรู้อ่ะอืมเพราะฉะนั้น นี่แหละค่ะอยากฝากเรื่องความตระหนักรู้ของคนในสังคม ต่อไปค่ะ
เรื่องจรรยาบรรณสื่อเป็นเรื่องของทุกคนเนาะ ทั้งสื่อหลัก รัฐบาล แล้วก็ตัวเราเอง ยิ่งตอนนี้เนี่ยโลกโซเชียลเปิดโอกาสให้เราเป็นผู้ผลิตสื่อซะเองด้วยซ้ำ จรรยาบรรณสื่อก็จะยิ่งเข้าใกล้ตัวเราเลย สุดท้ายนี้อยากจะขอย้ำเตือนทุกคนนะคะว่า อย่าลืมว่าตัวเราเองก็เป็นผู้ผลิตสื่อเหมือนกัน แล้วก็อย่าลืมว่าคอนเทนต์ที่สื่อหลักผลิตออกมา ก็สะท้อนออกมาจากความต้องการของพวกเราทุกคนนี่แหละ เพราะฉะนั้นคำตอบมันตายตัวอยู่แล้วว่า จรรยาบรรณสื่อจะเริ่มต้นที่ใคร ถ้าไม่ใช่ตัวพวกเราเอง สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังนะคะ อย่าลืมติดตามพวกเราผ่านทางช่องทาง YouTube เพื่อรับฟังหัวข้อที่น่าสนใจใน อี พี ต่อๆไป วันนี้ SocietyVCK Podcast น้องนีนี่และน้องกล้วยหอมต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ